มีค่อยแถมแล้ว
เนอะอ่ะโอเคตอนนี้เรามาอยู่ในมันเรียกว่าสกายแล็บได้ไหมอันนี้
ไม่เราเรียกว่าตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊กมากกว่าตุ๊กตุ๊ก
สกายแลบจะเป็นมอไซค์พ่วงหลังครับสวยกว่านี้
อ่านี่ก็เป็นตุ๊กตุ๊กนะฮะ
นี่คือวิวโรงแรมเรา
อ่ะอันนี้เป็นโรงแรมก็กำลังจะ จริงๆมันเป็นวันที่สามแล้วแหละ วันวันวันที่สองเราไปออกบูธกันก็แบบ รู้สึกว่า รู้สึกว่าออกมาสำรวจตลาดจะมีประโยชน์มากกว่า <laughs> ก็เลย ออกมาสำรวจตลาดกันนะครับโอเค ตอนนี้นะครับก็เออมันมีคอนเสิร์ต ติดกับฮอที่จัดงานนะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าคนเยอะแค่ไหนนะครับ แบบว่า ผมว่า คนที่นี่มา มาเยอะเป็นคอนเสิร์ตของอาสยามแล้วคนที่นี่เขาชอบมากๆนะครับไปดูกัน
ในวันนี้แฟนคลับพี่เบิ้ลปทุมราชขอเสียงนะจ้า สักแฟนคลับท่านยาอาสยามขอเสียงขึ้นกันค่ะ อารอบนี้ แฟนคลับเบิ้ลย่าอาสยามขอเสียงหน่อยค่ะ
อ่าตอนนี้นะครับถือว่าเป็นเหมือนพักเที่ยงแล้วกัน ก็เลยมานี่นะครับวางให้ดูเดี๋ยวจะจะได้เห็นสาวๆฝั่งนู้นเขา ตีกล่องอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีพิซซ่าด้วยนะครับเอามาใกล้ๆหน่อย
เขาไม่มีเครื่องเลยเหรอ พิซซ่าจริงเขากินกับพริกไทยครับ
พิซซ่าหน้าสุพรีม อะไรสักอย่าง
มี อะไรเครื่องเครื่องไหม กินอย่างนี้กันเลย
ไม่มีอะไร นี่แหละ จัดไป พี่ของพี่จานหน่อยนะ
พี่จัน มีเครื่องไหม อ่าไม่ใช่เกลือพวกอะไรนะ
เออ
ใบอะไรอ่ะ
อ๋อเออออริกาโน่
ออริกาโน่มีเอาไหมหมดเลยพี่ดี กินชีสยืดๆ
เอ้ย <laughs> ยืดได้แค่นี้แหละ อ่ะก็มาอยู่หลายวันแล้วนะวันนี้วันที่สี่หรือห้าแล้วเนี่ย นะครับก็ หลายคนคงสงสัยว่า เอ๊ะมาออกงานอะไรวะนะครับ
นี่ครับท็อปไทยแบรนด์สองพันสิบหกครับ
ใช่แล้วนะครับหันไปดู
ที่ไหนนะที่ไหนนะ
ที่
ไอเทคมอล
เวียงจันทน์ อ๋อชื่อว่าไอเทคมอลล์นะวันนี้มันตึกใหม่นะครับรถกำลังมานะครับหวังว่ามันคงจะไม่ชนผมนะครับ โอเค ทั้งหมดมีเจ็ดชั้นนะเราออกงานชั้นเจ็ดข้างบนนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะพาเดินพาเดินในงานนิดหน่อยนะครับประมาณนั้นอันนี้ให้ดูบรรยากาศรอบๆโอเค ฝนจะตกแล้วนะครับดูจากท้องฟ้าได้เอ้ยตกแล้วว่ะไปปล่อยแล้วไปดีกว่า
แต่ว่าเราหารถไปกันดีกว่าครับไปกับจัมโบ้
เออ ตอนนี้อยู่ในรถที่ชื่อว่า Skylab นะครับ ชื่อเท่มากเลย Skylab แต่จริงๆมันเป็น chopper ข้างหน้าแล้วก็เหมือนซาเล้งข้างหลังเนี่ยฮะ เป็นมินิสองแถวนะครับ โอ้ยฝนตกแล้วอ่ะตายแล้ว ฝนเยอะด้วยอืม
รถเท่มาก
มีเสียงด้วย
เอานี่ไง
อ๋อ นะครับนี่เป็น
เปียก
เป็นบริการการกันฝนนะครับ
โอ้ยฝนแรงใช้ได้นะ
เออฝนฝนเริ่มเริ่มเปียกแล้ว โอ้ยตายแล้วเริ่ม ขยับกล้องเข้ามานิดนึง
กล้องเปียกไม่เป็นไรคนจะ
เฮ้ย อ๋อฝั่งนี้ไม่ฝั่งนี้ก็ไม่มานะ
เอาละ พี่กลัวบอสเปียก
ขอบคุณครับ
เที่ยวอ่ะ
เป็นไปได้นะ
ช้า
คือแบบว่า ฝนโหดมากจริงๆ นะครับ ถึงก็ต้องย้ายฝั่งมาเพราะว่าตรงนั้นมันรั่วนะครับ โอ้ สู้สู้โอ้โห เก็บกล้องมานะครับ